นี่นำที่หลักบ้านเสียงตามสายก็อนุโมทนากับคุณสิริพัฒน์สอนเผยพระมา
สวัสดีจ้าพี่น้อง
อุทิศให้กับคุณแม่
อ่าแอ
บุญไทยเดินทางมาเป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทเอาใส่ถุงเด้อใส่ถุงแล้วเอาไปไว้นะพุทธเอาแบงค์ร้อยห้อยท้ายแบงค์ร้อยห้อยท้ายคุณว่าเอาอนุโมทนากันนะ
ไป
ล่ะแบงค์ร้อยห้อยท้ายเลยเด้อ แบงค์ร้อยห้อยท้ายเลยเอาอนุโมทนาบุญกับนางสาวเพิ่มพูนแม่ลา นายอิทธิพล นายอิทธิพล นางสาว กัญญารัตน์ลือเรื่องน้องนำมาปัจจัยเป็นเจ้าภาพของการเลยป้าเอาไปที่ทำบุญเด้ออนุโมทนาบุญกับคุณทองเพชรลือเรื่องน้องนำมาปัจจัยสาธุสาธุอนุโมทนาขออนุโมทนาบุญ กับคุณจิราพร จากแก้วตาจากบ้านหนองนกยูงบูชาผ้าไตรหนึ่งร้อยบาทเป็นเจ้าภาพที่ดิน
เว้าบ่ค่อยเด้อพี่น้องเสียงดังแฮง เอาเขาเจ้าขึ้นไปจอดอยู่ไฮนาเว้ย
ได้หนึ่งร้อยตารางวาสาธุอนุโมทนา
เออเขาเจ้าเขาฟังอยู่บ่
ขออนุโมทนาบุญกับนางสาววราพรพัฒนวงศ์จากบ้านบางหัวเมยอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครอาได้น้อมนำมาปัจจัยเอาเป็นเจ้าภาพที่ดินหนึ่งร้อยบาทเป็นเจ้าภาพผ้าไตรหนึ่งร้อยบาท
กะจังว่า
เลยเด้อเอาแบงค์ร้อยห้อยท้ายแบงค์ร้อย
เขาคือแบกว่าไกล
เอาเขียนชื่อเขียนเสียงเขียนเขียนเขียนนามเลยเอาอนุโมทนาบุญกับคุณนิชาพัฒน์คุณ
ฮะ เขาจะแบกรถมาจอดพี่
ทักษิกา หาเวลีจากบ้านโพนแดงเอาฟ้อนอ่อนๆฟ้อนอ่อนๆช่วงนี้เอาพอได้มวนพี่น้องเราอนุโมทนาบุญกับพี่น้องเราสถานาว่านักปราชญ์บัณฑิตมาแล้วมาฝากซื้อไว้ในคน
โอ้ยเดี๋ยวอะ
ท่านไหนอยากได้เสื้อเด้อเสื้อ
ไปตาเขาแล่นขึ้นได้บ่ค่ะเอามานี่
วัดน้องน้ำคำหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเสื้อหนึ่งร้อยบาทในการร่วมบุญบูชาเสื้อหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาเด้อเอาพี่น้องเรามาร่วมแล้วการบุญทานการกุศลบุญพลายุบุญที่สวรรค์ บุญที่เราสิเป็นหนทางที่ใจให้เราอาจได้พ่อแต่ความดีๆอันไหนที่ติดที่คัดเราก็สิได้พ้นไป อันไหนที่บทนี้ก็สิถูกกำจัดหายออกไปจากชีวิตเรา ช่วยบุญช่วยทานช่วยการกุศลกับพี่น้องไทยบ้านเรานี่ล่ะอนุโมทนาเด้ออนุโมทนาบุญกับคุณ
ให้หน้าพี่น้องมื้อนี้
คุณหนูพงศ์ศรีธีรชัยพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทสาธุอนุโมทนาเด้อในผลทานการกุศลบุญวัฒน
เดี๋ยวสิเอาของเข้าไปไว้ก่อนแค่จักสิ ย่างเข้าไป โอ้จะสิไปเอารถมาจอดนี่เนาะ
ดีสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย
ไป <laughs> ต่อต่อมาให้เลย แม่ว่างามเลยอีหลาสิอายเฮ็ดหยังว่าซั่น เราสวยดูสิหนูนุ้ยหุ่นก็ดีงามก็งาม <laughs> เฮ็ดดีๆ พี่น้องรอบๆ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณพี่สมัยสิริทองพร้อมครอบครัว จากบ้านโนนสะอาดได้น้อมนำปัจจัยมาถวายเป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทประกาศอุปโมทนา ขออนุโมทนาบุญกับเด็กหญิง
<laughs> อะไรร้าน น้องสกาย <laughs> น้องสกายนี่
ปัจจัยยี่สิบบาทสาธุอนุโมทนา เอาแบงค์เศร้าขึ้นมาเที่ยวมาเที่ยว
ร้านขายของในงานก็มีเลยพี่น้องมื้อนี้ ในงานก็มีนอกงานก็มีแต่ว่าค่าบัตรยังบ่รู้ว่าเท่าใดเดี๋ยวจะพาไปดูค่าบัตร
ขอแบงค์ร้อยห้อยท้ายอนุโมทนาบุญกับคุณสุนี
โอ้
จากบ้าน
ค่าบัตรเข้าหนึ่งร้อย
นำปัจจัยมาช่วยบุญช่วยงานช่วยการกุศลเป็นจำนวนปัจจัย
บ่เกินสิบห้าเข้าฟรีเท่าไหร่ดิ อ่าเข้าฟรีเหรอสิบสี่
บุญและพี่น้องเรามาแล้วมาร่วมบุญร่วมกุศลพัฒนานาราแห่งบัตร
ร่วมเล่นเกม
การนี้ล่ะมาร่วมบุญร่วมกุศลเป็น
จ่ายเท่าไหร่ จ่ายเท่าไหร่ เออเขาฟรี <laughs>
เอานะตัวมาเขาก็เสือเลย
ฮะ
ละละ
กินอีหยังน้องปามก็ว่ามีน่ากิน
อุทิศให้กับผู้ใดที่ลงไปสิได้อานังโอ อาเป็นคือพระบาทโดยพระนาวาสวรรค์
อยู่โซนไหนพุ่นล่ะ
และหลังจากนั้นพระอาจารย์ผู้ที่มีวาทศิลป์ที่แข็งแกร่งเป็นศิลปินของพระ
บ่มีบ่มีแล้ว
ที่ได้มาประกาศผู้ปกโมทนาในบุญการการกุศลที่เราตั้งมาทำบำเพ็ญร่วมกันในการครั้งนี้ต่างในการร่วมบุญร่วมกุศลนี่แหละผู้ที่ได้ประกาศผู้ปกโมทนา
ปลาแดกหอมขนาด แต่ว่าเพิ่งจะกินตำบักหุ่งมาพี่น้องเพราะว่าเครื่องครบเลย โอ้ยยำก็มี นี่ดิ ซื้อยำมาดิ
การในห้องก็ลงลงมาแล้ว ผู้ใดก็เรียก เรียก
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาต่อกันพี่น้องว่าแคทนึกว่าแคทอัดพอแล้วเดี๋ยวมาต่อกันช่วงแรกเนาะคนคนพี่น้องเข้ามาวัด วัดละร้อยพี่น้อง
วันนี้เรามา
อันนี้คือโซนด้านนอกกันนี่
บัตรทุกใบวันนี้ล้วนเป็นการกุศลครับชื่นชอบนะชื่นชอบวิธีการครับ
อันนี้คือโซนด้านนอกด้านในน่ะจนล้นแล้วเนาะด้านในน่ะ
แต่บาง
มาต่อที่แรกอัดนึกว่าครบแล้วบ่ทันครบบ่ทันครบแปดนาทีได้หกนาที
แต่ที่นี่เป็น
<laughs> พอดีเห็นหน่อยเห็นนี่ก็เลยพาส่วนน้องปาบกับน้องกายออกมา
อีกห้าสิบบาทสาธุขออนุโมทนาเจ้าค่ะ
นำเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไปเป็นเจ้าของโคมก่อนเลย
ครับเดินทางมาทำการแสดงให้กับแฟนๆ
บูชาโคมก่อนเรียบร้อยแล้ว
คนจะรอแป๊บหนึ่งครับตอนนี้เรายัง
สาธุ
สิไปไสไป
รอเจ้าหน้าที่ครัว
นำ สิไปเบิ่งอีหยังนำเลย
ท่านเดินทางมาครับหากว่าท่านเดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับ
น้องปามาพาหนูไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนี่ย
หันหน้าเข้าสู่เวที
เอาอีหลาก็พาแม่แม่
ครับประตูเราจะเห็นช่องว่าท่านอยู่ทาง ขวามือครับอยู่ทางขวามือท่านครับ อีกไม่นานเกินรอท่านก็จะตีขึ้นสู่เวทีเพื่อเข้าสู่
<laughs>
การแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสอดแจงเสร็จสิ้นจากเวทีนี้เราเดินทางเปิดทำการแสดงต่อที่
สิยิงปืนบ่ บ่ สิยิงก็ไปยิง
อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี
ไป เออไป
เสร็จสิ้นจากอุดรธานีก็ไปต่อกันที่อำเภอยางตลาด
ไปสู้ไป ไอ้ก็น้องสู้
จังหวัดกาฬสินธุ์เสร็จสิ้นจากยางตลาดกาฬสินธุ์วันที่
พาเด็กหน่อยออกมาเลาะพี่น้อง ถือเป็นโอกาสดีอ่าเฮาได้พาหลานกับน้องมา
ห้า เราก็มาต่อกันที่ อำเภอวานรนิวาส
มาเบิ่งมาเล่นงานจังซี่นำแล้วค่ะเป็นโอกาสดีที่
เปิดทำการแสดงกันที่นั่นต่อเนาะ
น้องมานาสาวน้อยเพชรแพงได้มาแสดงอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง
วกไปวนมายังไงก็กราบขอบคุณครับผมทุกๆกำลังใจครับแฟนๆพี่น้องที่เป็นกำลังใจอ่ะในช่วงเวลาต่อจากนี้พี่น้องผู้เกียรติครับ
เอาเลย เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ เลยแล้วขายจังไหน
ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจกับท่านพิธีกรในพิธีการพร้อมด้วยคณะกรรมการผู้จัดงานครับผมขอบคุณครับ
จะเอาสามชุด ตุ๊กตาอันนึงต่อน้ำหนึ่งขวดบ่น่ะ ตุ๊กตาสามตัวต่อน้ำหนึ่งขวดโอ้ <laughs> เดี๋ยวให้น้องปากับน้องไก่โซ่จังหน่อยก่อนเขาจะปิดคลิป เออเอาโซ่มึงดู นี่
สบายดีพี่น้อง โอ
อ่ะยิงยิงพี่จะดูเร็ว
้ยสะอ่อน ท่านผู้ลงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นักปืนหน่อยตัวนี้
ข่าววัดหนองน้ำค่ำเฮาได้จัดพิธีในการฉลองอุโบสถนะครับปลูกพัทธสีมาเมื่อนี้เป็นค่ำคืนที่สองนะครับของงาน
เอาน้องไก่จัดดู ใส่มึงรู้แม่นอยู่บ่อ๋อ ปืน
ทางคณะกรรมการดำเนินงานได้ว่าจ้าง
ปืนตื่นคนมาดิ เอาน้องปาโซ่เบิ้ง
ในส่วนของหมอลำมหรสพมาพบงาน
ยิงหัวแม่ข้านะ
ก็ได้จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่เฮา
ออก กัดเอาจะเห็ดหลวมต้องดันเขาไปโทรศัพท์เอาโทรศัพท์มา
ขอ ได้ซอยกัน
เอาใส่กระเป๋าไว้
ในการบำรุงศาสนา นำเงินในการทำเป็นบัตรการกุศลบัตร
ยิงให้แม่มึงดูเขาสิได้ปิดคลิป
บัตรละลอยนะครับได้ซอยกัน ผู้ใดที่อายุ
ยิงเบิ่งดูแม่นอยู่บ่
สิบห้าปี เข้า บ่ได้เก็บบัตรนะครับก่อนที่เฮาสิได้ทำการแสดง ในเวทีแห่งนี้เดี๋ยว
เอาเลย เอ้
คณะกรรมการดำเนินงานและก็ฝ่าย
ย
ตำรวจฝ่ายบ้านเมืองที่ได้มาพบปะพี่น้องเฮาเว้าถึงมาตรการการ
ไปเบิ่งน้องไก่พี่น้องรุ่นน้ำน้องไก่
เบิ่งหมอลำมื้อนี้ว่าเป็นแนวใด
ล้นวะ
เชิญคุณภาสกร
ล้นวะ โอ้ย
สุ
อ่ะสำหรับพี่น้องสักคลิปนี้แค่ขอฝากไว้สักนิดคลิปหน้าพอกันไหมจ้า
การดำเนินงานในการ